ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation Yamaha ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน กลับเข้ามานะครับสู่ช่วงสุดท้ายของ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกับผมแชมป์พิรพลครับเราจะพูดกันถึงเรื่องของยูโรนะครับจริงๆเรื่องของฟุตบอลจริงๆก็น่าเซ็งเหมือนกันนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วหลังจากการแข่งขันทุกนัดไม่ว่าจะเป็นระดับประถมระดับมัธยมระดับมหาลัยระดับสมัครเล่นระดับอาชีพระดับชาติระดับยุโรปหรือว่าระดับโลก ก็มักจะมีประเด็นครับก็คือกรรมการฮะหลังจากจบเกมก็มักจะบอกกรรมการตามเกมไม่ทันอย่างงู้นอย่างนี้ซึ่งก็น่าเห็นใจคุณผู้ชมใครก็ตามที่เคยเป็นกรรมการจะรู้เลยครับว่ามันยากมากเพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยเขาลงมาด้วยทัศนคติที่ว่าฉันทำอะไรก็ถูกคือต่อให้ทีมกอไก่ทำอะไรผิดเขาก็จะต้องประท้วงนะครับเพื่อผลประโยชน์ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากมากๆและเกมฟุตบอลสนามมันกว้างใหญ่ไพศาลคนคนเดียวจะต้องพยายามตามเกมให้หมดมันเป็นสิ่งที่ ยากมากใจจริงที่ผมเคยโอเรียคุณผู้ชมไปแล้วว่าน่าจะมีการนำภาพรีเพลย์มาช่วยตัดสินเหมือนกับเทนนิสเช่น ครึ่งหนึ่งแต่ละทีมมีโควต้าสามครั้ง คุณก็ประท้วงไอ้ช็อตห้าสิบ ห้าสิบและถ้าเกิดคุณประท้วง น่าจะมีกรรมการอีกสักสามคนมีจออยู่ถูกไหมฮะสมมติลูกนี้ฟาวล์จุดโทษหรือเปล่ากรรมการไม่ให้จุดโทษแต่ว่าผู้จัดการทีมคิดว่าลูกนั้นน่าจะเป็นจุดโทษก็หยุดเกมใช้โควต้าส่งภาพขึ้นไปมีกรรมการอีกสามคนอยู่หน้าจอทีวีสามคนก็ดูว่าควรจะเป็นจุดโทษหรือเปล่า กด หากสองในสามคิดว่าเป็นยังไงนั่นก็คือคำตัดสินสมมุติว่าใช่ คนที่ประท้วงก็เก็บโควต้าไว้เหลืออีกสาม หากอีกสองในสามบอกว่าไม่ใช่ กรรมการตัดสินถูกแล้วไอ้คนที่ประท้วงก็เหลือโควต้าแค่สอง ทำแบบนั้นแล้วผมว่าเกมน่าจะยุติธรรมมากขึ้นนะครับเพราะตอนนี้เกมฟุตบอลเนี่ยมันสะท้อนชีวิตจริงเกินไปว่า ไม่มีอะไรแฟร์ แต่บางครั้งถ้าเกิดในเกมที่คนดูเยอะๆก็ควรจะมีเพราะไฮไลท์ ฟุตบอลมันควรจะเป็นช็อตเด็ดในเกมคืออะไรไม่ใช่กรรมการตาถั่วยังไงนะครับ แต่ตราบใดก็ตามถอนหายใจถ้าเกิดยังไม่สามารถเปลี่ยนได้ก็ต้อง ทน รับกับมัน ให้ได้หากพูดถึงกรรมการแน่นอนกรรมการที่วันนี้เขาบอกว่า นักบอลจะเคารพที่สุดคือกรรมการที่ฟิตที่สุด กรรมการคนไหนก็ตามที่เวลาตัดสินแล้วตัวกรรมการอยู่ใกล้ลูกฟุตบอลมากที่สุดนักบอลจะยอมรับเพราะอย่างน้อยเขาบอกว่าอ่ะ คุณอยู่ใกล้กับเกมแต่ถ้าเกิดกรรมการไหนเป่าปี๊ด แต่ไอจุดเกิดเหตุมันอยู่ห่างไปอีกยี่สิบเมตรเขาก็จะมองว่า วิ่งก็วิ่งไม่ทัน อยู่ก็อยู่ไกล ไปขายของในตลาดดีกว่าไหม นั่นคือความยากของกรรมการมันยากมันน่าเห็นใจ และหากพูดถึงตัวพ่อของกรรมการซึ่งจะลงเป่าตัดสินในยูโรครั้งนี้คนที่อยู่ใกล้กับคำว่าสมบูรณ์แบบที่สุดคนที่โดนด่าน้อยที่สุด คือพี่มาร์คครับ
มาร์ค เครเทนเบิร์ก กรรมการชาวอังกฤษที่คนไทยรู้จักดีที่สุดในวัยเพียง สี่สิบเอ็ด มาร์คลงตัดสินนัดสำคัญมากมาย ฟุตบอลโอลิมปิกส์รอบชิงในปี สองพันสิบสอง ฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงปีนี้ เป็นคนตรงๆ เวลาเจอนักบอล พวกบูบูเล่นแรงๆ อย่างเครกเบลามี่ พอจบครึ่งแรก สี่สิบห้า นาที มาร์คเดินไปถามเจ้าหน้าที่ของแมนซิตี้ว่า เจ้านี่มันก่อปัญหาเยอะจริงๆ ผมเป็นกรรมการแค่ สี่สิบห้า นาที พวกคุณทำงานกับเจ้าเบลามี่ทั้งอาทิตย์ได้ยังไงเนี่ย พอเข้าครึ่งหลังก็ตามคาดครับ มาร์คไล่เบลามี่ออกจากสนาม มาร์คเป็นคนคุมอารมณ์ดี อย่างจังหวะที่กรรมการอาจจะหงุดหงิดกับการ acting ของนักบอล แต่พี่มาร์คชิลๆ นี่ครับ เวลาเกมมันร้อนใจคุณนั้นต้องเย็น และในยุคที่แฟนบอลแทบไม่เคยดูทีมตัวเองผิด กรรมการก็โดนด่ามันทุกนัด เพราะการเป่าให้ทุกคน ทุกฝ่าย ทุกทีม มีความสุขก็คือไม่เป่าเลย หรือเป่าในฝัน แต่มี สาม สิ่งที่สำคัญที่สุด ซึ่งถ้ากรรมการทำได้ก็จะมีโอกาสโดนด่าน้อยสุด หนึ่ง คุณต้องทำการบ้าน ต้องรู้เลยว่าผู้เล่นคนไหนเด็กดี คนไหนตุกติก คนไหนชอบตบตา ตบตายังไง เพราะถ้ารู้จักนิสัยของนักบอลแต่ละคนแล้ว จะคุมเกมได้ง่ายขึ้นเยอะ เกมฟุตบอลคือห้องสอบก่อนเกม คุณต้องทำการบ้าน สอง คุณต้องฟิต ถ้ากองหลังโยนบอลให้คริสเตียโนโรนัลโดวิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษ ด้วยความเร็วของรถปอร์เช่ และโดโดนสกัดล้มลง ฟาวล์หรือไม่ จุดโทษหรือเปล่า หรือโดพุ่งล้ม ถ้ากรรมการวิ่งไม่ทัน เตรียมตัวงานเข้า สาม อ่านเกม คุณต้อง anticipate หรือคาดเดา อ่านเกมว่าบอลมันจะไปทางไหน เพราะกรรมการที่ยืนใกล้ลูกบอลที่สุดจะตัดสินได้ผิดพลาดน้อยที่สุด และนักกีฬาจะยอมรับในการตัดสินมากที่สุด ทุกคนครับ เห็นใจพวกกรรมการกันหน่อยนะฮะ ถ้าเจ้าพวกนักบอลตัวพ่อมีน้ำใจนักกีฬาไม่ตุกติก ไม่เล่นละคร งานของกรรมการจะง่ายกว่านี้ ยี่สิบแปด เท่าเลยทีเดียว
นั่นแหละครับ พี่มาร์คของเรานะฮะก็ถือว่าเป็นกรรมการที่น่าเลียนแบบเพราะว่า ค่อนข้างจะทันเกมแล้วก็เป็นคนที่สามารถตัดไฟได้ถูกจังหวะจังหวะไหนควรปล่อยปล่อยจังหวะไหนควรจะเตือนเตือนจังหวะไหนเกมกำลังจะเดือดเข้าไปเป็นคนที่เก่งมากๆนะครับเอาละฮะอีกหนึ่งเรื่องที่อันนี้บันเทิงอย่างเดียวคือเพลง Official Song หรือว่าเพลงอย่างเป็นทางการของทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้ยูโร สองพันสิบหก ที่จะแข่งที่ประเทศอังกฤษเพลงชื่ออะไร เจ๋งแค่ไหน ตัวพ่อที่มาร่วม มีส่วนร่วมในเพลงคือใคร ลองฟังดูครับ
เมื่อพูดถึงหนึ่งในตัวพ่อการแข่งขันวงการฟุตบอลระดับโลก ที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอมากที่สุด ต้องศึกยูโร สองพันสิบหก ที่กำลังจะเปิดฉากในไม่ช้า และแน่นอนในศึกระดับตัวพ่อของโลกแบบนี้ ทั้งโลกก็ต่างจับจ้องไปที่เพลงประจำการแข่งขัน ซึ่งในปีนี้ทางยูโร สองพันสิบหก ก็ได้เลือกเพลงที่แต่งขึ้นโดย ตัวพ่อวงการดีเจที่ดังที่สุดในโลก เดวิดเกวตาชาวฝรั่งเศสวัย สี่สิบแปด ที่มีผลงานสุดฮอตมากมาย ซึ่งเพลงประจำศึกยูโร สองพันสิบหก นี้มีชื่อว่า This One's for You หรือเพลงนี้เพื่อคุณ ซึ่งบทเพลงนี้มีเนื้อเพลงโดยประมาณว่าเราล้วนเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้เต็มที่ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆ เราต้องไม่ถอย เพราะเราจะสู้ไปด้วยกัน จังหวะหัวใจก็เต้นไปพร้อมกัน เราจะคู่กันตลอดไป
Strong together. We're in this forever. Oh, this one's for you.
นั่นแหละครับ เพลงของฟุตบอลยูโรครั้งนี้ ถูกใจกันไหมครับคุณผู้ชมฮะก็มีหลายส่วนนะครับ บอกว่ามันมันไม่ค่อยเร้าใจสักเท่าไหร่ แต่เรื่องเพลงมันก็ต้องให้เวลานะฮะเราฟังมันวันนี้กับเราฟังมันอีกสองวัน หรือว่าเราฟังมันอีกสามเดือน ฉะนั้นก็ต้องให้เวลากับมันสักนิดหนึ่งตอนนี้อาจจะยังไม่ชินอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับ ก็ลองฟังดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะส่วนใครก็ตามคุณผู้ชมครับที่อยากจะติดตามรายการของเรานะฮะย้อนหลังก็สามารถที่จะดูได้นะครับที่ YouTube Champ Channel ส่วนใครก็ตามคุณผู้ชมที่อยากจะติดตามกับเรานะครับก็สามารถดูได้ในโซเชียลมีเดียข้างล่างนี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Facebook Instagram แล้วก็ Twitter นะครับวันอาทิตย์หน้าเรายังคงมีนัดกันที่นี่ใน Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกับผมแชมป์พีรพลทั้งช่อง สาม Variety ช่อง ยี่สิบแปด และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์และย้ำนะครับบอลยูโรใกล้จะมาถึงแล้ว เดี๋ยวทางช่อง สาม และผมจะมาบอกนะครับว่า เราเองจะมีรายการเพิ่มขึ้น และใครก็ตามที่ไม่อยากนอนดึกใครก็ตามที่รักสุขภาพ เราจะมีการสรุปฟุตบอลยูโรแบบสนุกไม่เหมือนใครแน่นอน และถ้าเกิดมีคำตอบเราจะนำมาเฉลย very soon เร็วๆนี้ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ Good night ครับ